สาธุ ปลื้มไหมครับ
ปลื้ม
ปลื้มขอเสียงสาธุการ
สาธุ
ครับก่อนที่ได้ฟังอะไรนิดๆหน่อยๆจากหลวงพ่อเนาะขออนุญาตหลวงพ่อครับลูกๆเตรียมใจเตรียมปัจจัยนะครับที่จะมาถวายนะครับตอนนี้กระบวน พุ่มกฐินก็ตั้งกระบวนแล้วเนาะพวกเราที่จะถวายปัจจัยเรียนเชิญมาตั้งกระบวนนะครับที่แนวกลางเลยนะครับ มาตั้งแถวเลยแล้วก็เว้นวรรคกันจากนิดนึงเนาะไม่ต้องเบียดกันมากให้อากาศได้ทำหน้าที่ด้วยนะครับ แต่ละกระบวนนะครับ แต่ละกระบวนเดินมาแต่ให้เว้นวรรคหน่อยกระบวนอย่าติดกันมากนะครับ ต้นกฐินเนาะไม่ต้องติดกันมากไม่ต้องติดกันมากให้ห่างๆหน่อย ให้ห่างๆหน่อยนะ นี่ชาวคลองสามกลุ่มกำแพงแก้ว เราทำความดีคนดีคนเดียวไม่พอเนาะต้องทำเป็นทีมตั้งแถวไว้ นะครับมีแมสก็ปิดแมสด้วยเนาะนะครับ เรามากันเยอะนะเก็บภาพบรรยากาศไว้ปีนึงก็มีครั้งหนึ่งเนาะ นะครับ ของพุ่มกฐินนะวางแล้วเลี้ยวไหนครับให้เลี้ยวไหน ซ้ายกับขวาเลยนะโอเคใครอยู่ซ้ายออกซ้ายใครอยู่ขวาออกขวาเนาะ โอ้โห มีดอกทุกสีเลยเนาะมีทั้งสีเขียวสีแดง ไม่เห็นสีม่วงเลยอ่ะ สีเทาก็ไม่เห็น ใครมาเสียบหน่อยจะได้ครบทุกดอก <laughs> โอ้ อ้าวนะครับตอนนี้เตรียมพร้อมนะครับอ้าว พร้อมที่จะถวายหรือยัง ถ้าพร้อมชูสมบัติของเราชูแล้วก็แหวงน้อยชูซองด้วยซองด้วยซองอ่ะซองที่จะถวายอ่ะชูหน่อยชูแล้วก็โบกหน่อยชูแล้วโบกหน่อยโบกหน่อยชูสูงสูงชูสูงสูงโบกหน่อยเก็บภาพเอาหน่อยปีหนึ่งมีครั้งเดียวสาธุปีที่แล้วไม่ได้ถวาย โบกหน่อยโบกหน่อยโบกหน่อยโบกโบกไว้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 ยิ้มด้วยยิ้มให้กล้องด้วยยิ้มให้กล้องด้วย ต้นกฐินนะพุ่มแล้วเรื่อง <laughs> กฐินก็เรามีวิญญาณเนาะ เอาละครับพร้อมแล้วก็ ขอเสียงสาธุการสาธุเดินหน้าก้าวมาเลยครับมหาทานบารมีของเราแยกซ้ายขวาครับ ใครอยู่ซ้ายออกซ้ายใครอยู่ขวาออกขวา ป้ายออก
Sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto ปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปา ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต จะสุเยทังพระมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทังขินาปทังขินานิกตวานาลพันตันเทปทังขิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันตโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาค ตังสุมังคลังสุปัมพาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โตจะสุยิตทังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังกินังมโนกรรมังปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกตวานาลพันตันเทปทังกิเนชยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนาค ตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากร มัง padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale คะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปโตปโมทติสุนาค ตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตันเทปทาคิเนชยันโตโพธิยามูเลสากยา นันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตาเทป ทาคิเน
ถวายเสร็จแล้วหาที่นั่ง0 7ใครไม่ทันวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับ สร้างบารมีต้อง alert alert วิ่งเลยครับ อนุญาตให้วิ่งครับตอนนี้ เร็วเลยครับสาธุสาธุที่นั่งเลยครับหาที่นั่งเดี๋ยวฟังหลวงพ่อครับมาเลยครับ072แล้ว072แล้ว สาธุหาที่นั่งเลยครับโอ้โห สนุกมากครับ นิมนต์หลวงพ่อได้เลยครับ
อ้าว ตั้งใจรับพรกันนะ <coughs> อยู่ตรงไหนก็นั่งมันตรงนั้นแหละ <coughs> ตีตมาดก็ได้
เดี๋ยวท่านต้องไปลง
พับเพียบก็ได้เอาตรงนั้นแหละนะ
ใช่จะไปบวชอธิษฐานผ้ากัน
<coughs> วันนี้บุญใหญ่ของพวกเรา แล้วพวกเราก็ได้ทำหน้าที่ ชาวพุทธที่สมบูรณ์จริงๆครบทั้งสี่ประการ คือทั้งศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม เผยแผ่ธรรม แล้วก็ปกป้องคุ้มครองธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้อยู่คู่โลก เพื่อไว้ดับทุกข์ดับโศกชาวโลกต่อไปอีกนานๆจึงได้มารวมกันสร้างบุญใหญ่กันวันนี้และรวบยอดหมดเลย หลวงพ่อก็ขอถือโอกาส อันราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ปรากฏด้วยพระธรรมกายในอายตนะนิพพาน ขอใช้สิทธิ ตรงนี้แหละ อันราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ ของบูรพาจารย์ทั้งหลาย ที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนานมา จนกระทั่งมาถึงพวกเราในวันนี้ ขอใช้สิทธิตรงนี้ อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ ของบูรพมหากษัตริย์ทั้งหลายผู้สร้างชาติไทย และบรรพบุรุษของเราทั้งหลาย ที่ร่วมกันสร้างชาติไทยมาถึงวันนี้ รักษาแผ่นดินไทยมาถึงวันนี้ รักษาพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายมาให้พวกเราถึงวันนี้ มีพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่ คุณยายอาจารย์ของเราเป็นต้น ขอใช้สิทธิตรงนี้ อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพวกเราทั้งหลาย ลูกหลานหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ ทั้งในประเทศนอกประเทศทั่วโลกเลย ที่เราได้สร้างเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตั้งแต่ชาติแรกเกิดมาเป็นมนุษย์ จนกระทั่งมาถึงชาตินี้ นับอสงไขยภพชาติไม่ถ้วน และที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่สร้างให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าอีกด้วย ให้บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ จงประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน ให้เป็นดวงบุญดวงใหญ่ สว่างไสวยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยง ชุ่มช่ำเยือกเย็นยิ่งกว่าดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ แล้วให้ดวงบุญดวงนี้แหละ จงมาสถิตสถาพรอยู่ที่ศูนย์กลางกายของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคน แล้วก็ติดตามคุ้มครองป้องกันตัวของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนด้วย ลูกหลานว่านเครือเนื้อหน่อบริวารชนของเราด้วย ให้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพอุปัทวะอันตรายใดๆก็อย่ามาแผ่วพานได้เลย ให้ทุกท่านทุกคนแหละ อายุก็มั่นขวัญก็ยืน จะได้อยู่สร้างบุญสร้างบารมีกันต่อไปอีกนานๆ ให้บุญดวงนี้ ติดตามคุ้มครองป้องกันธุรกิจการงานอาชีพของเราด้วย ให้เจริญรุ่งเรืองไม่มีที่สิ้นที่สุดกันละ ให้เจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งเต็มประเทศล้นประเทศกันไปเลย เพื่อจะได้มีพละกำลัง มาทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่โลก เอาไว้ดับทุกข์ดับโศกชาวโลกต่อไปอีกนานแสนนาน ให้บุญดวงนี้ ตามกลั่นทั้งกายกลั่นทั้งใจของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคน ให้ใส สะอาดบริสุทธิ์ เหมาะที่จะทำใจหยุดใจนิ่งก็ได้ง่าย เข้าถึงพระธรรมกายในตัวก็ได้ง่าย แตกฉานธรรมะทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ ตราบใดยังต้องเวียนว่ายสร้างบารมีปราบกิเลสปราบมารอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ ไม่ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณครูแม่ใหญ่ คุณยายอาจารย์ของเรา ลงมาสร้างบารมีปราบมารในยุคหน้า ในวาระใดๆก็ตาม ให้บุญดวงนี้ละพาเราไป เป็นลูกหลานใกล้ชิดลูกศิษย์สนิทสนม ให้ท่านขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด ให้เราบริสุทธิ์กายวาจาใจตามท่าน แตกฉานวิชาธรรมกายวิชาปราบมารตามท่านได้โดยง่าย เหมือนอย่างก็เป็นเงาตามตัวของท่านนั่นแหละ เมื่อถึงวันเกิด ก็ให้บุญดวงนี้ละพาเราไป ไปเกิดในครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวมหาปราชญ์มหาบัณฑิตมหาเศรษฐีใจบุญ เกิดแล้ว ก็ให้บุญดวงนี้และตามกลั่นกายกลั่นใจต่อไปอีก ให้สามารถระลึกชาติได้ตั้งแต่ยังเยาว์วัย เช่นเดียวกับพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ระลึกให้เห็นการสร้างบุญสร้างบารมีของเราแต่ละชาติแต่ละชาติ แต่ละครั้งแต่ละหนในชาตินั้นๆชัดเจน เหมือนอย่างที่เราเห็นการสร้างบารมีของเราชัดๆวันนี้นี่แหละ เพื่อจะได้ไปพัฒนาการสร้างบารมีให้ก้าวกระโดด จะได้มีอานุภาพปราบกิเลสปราบมารได้สมใจนึก พร้อมกับการเกิดการระลึกชาติได้ ให้บุญดวงนี้นี่แหละ ไปตามเอาสมบัติจักรพรรดิตักใช้เท่าไรก็ไม่รู้จักพร่อง มาบังเกิดกับเราโดยง่าย เอาไว้ใช้สร้างบุญบารมีให้เต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือตลอดไปทุกภพทุกชาติ ให้มากพอล้นเหลือ แม้จะเลี้ยงหมู่ญาติที่เราไปเกิด ทั้งแว่นแคว้นก็เลี้ยงได้ แม้จะใช้เลี้ยงผู้มีศีลมีธรรมตลอดประเทศที่เราไปเกิดเลี้ยงได้ แม้จะเลี้ยงพระสงฆ์องค์เจ้าพระหนุ่มเณรน้อยทั้งหลายที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ทั้งโลกธาตุเลี้ยงได้ โดยไม่ขาดตกบกพร่องแม้น้อยนิด ไปทุกภพทุกชาติ นับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ห้ามรีบแก่ห้ามรีบเจ็บห้ามรีบตาย ให้รีบรวยเร็วๆทุกคนนะ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ